ครับผมชื่อเด็กชายสถิตคุณ บุญสุข อยู่ชั้นป หก โรงเรียนอนุบาลนานาชาติตากสินระยองครับ วันว่างๆของผมก็จะอย่างเช่นวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมาช่วยพ่อแม่ทำสวนครับ เมื่อเรานำหญ้าใส่บุ้งกี๋เสร็จแล้วเราก็จะเอานำหญ้าที่เราตัดมาเอามาทำเป็นปุ๋ยให้กับต้นทุเรียนครับ ส่วนต้นเล็กเราก็จะนำหญ้ามาโรยและนำปุ๋ยมาเททับ
ขอบคุณที่รับชมครับ